นี่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับเราซือเนตตี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดภาพกันเหมือนเดิมนะเรามาดูกันว่าเราจะมาวาดอะไรนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่หนูจะวาดภาพนะคะ ให้หนูเตรียมกระดาษหรือสมุดขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมดินสอยางลบแล้วก็สีขึ้นมาด้วยนะ เราจะได้วาดแล้วก็ระบายสีกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันเลยว่าจะวาดอะไร อันนี้คือส้มใช่ไหมคะ ส้มในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่า橘子橘子橘子ส้ม橘子ส้ม มาดูซิว่าส้มมันมีสีอะไรบ้างเอาง่ายๆเลยก็มีสีส้มใช่ไหมคะ แล้วบางชนิดก็จะเป็นเปลือกสีเขียวๆใช่ไหม ทีนี้เรามาวาดรูปกันดีกว่า มาดูนะคะก่อนที่จะวาดส้มนะ อันดับแรกให้หนูวาด วงกลมก่อน เพราะส้มมีลักษณะผลเป็นกลมๆใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้หนูวาดเหมือนตัวยิ้มตรงส่วนบนของส้มนะ อย่างนี้ เสร็จแล้ววาดอะไรอีกคะ ก็วาดขั้วของส้มนะคะ ลากขึ้นไปเลย พออันนี้เสร็จแล้วส้มก็จะมีใบของเขาใช่ไหม ก็วาดใบไม้ของส้มไปด้วยนะ วาดแบบนี้เลย นะคะนี่ก็จะเป็นผลส้มของเราแล้ว แล้วสมมติว่าถ้าเราอยากได้ส้มสีส้มให้หนูเอาสีส้มขึ้นมา แล้วก็ระบายสีไปได้เลยเป็นยังไงง่ายมากๆเลย พอระบายสีผลของส้มเสร็จแล้ว ก็ระบายใบไม้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นส้มในแบบของเรานะ เราไม่ต้องกลัวว่าวาดไม่ตรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยตามจินตนาการของหนูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหนูอยากได้ส้มลูกสีเขียวเขียวบ้างนะให้หนูวาดยังไงบ้างคะ ก็ต้องวาดกลมๆก่อนใช่ไหมเป็นผลของส้ม แล้วก็วาด โค้งๆเหมือนยิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดอะไรอีก วาดขั้วของส้มเนาะ แล้วก็วาดใบไม้อย่างนี้เลย เสร็จแล้วถ้าอยากได้ผลของส้มที่เปลือกเป็นสีเขียว หนูก็เอาสีเขียวมาระบาย เป็นไง easy มากๆ ง่ายมากๆ แล้วก็ระบายอะไรอีก ระบายใบไม้ใช่ไหมก็ระบายไปเลยนี่ก็จะเป็นส้มในแบบของเราแล้วให้เด็กๆไปลองวาดกันดูนะคะ เก่งมากๆเลย โอ้ย เราวาดผลไม้ได้ตั้งหลายชนิดแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปเรามาทบทวนก่อนเราเรียนผลไม้อะไรบ้างคะ เราเรียนส้มใช่ไหมคะ ส้มภาษาจีนเรียกว่า橘子橘子 เป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็จะเป็นผลไม้ที่เราวาดได้แล้วเก่งมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะ ครั้งต่อไปจะทำอะไรแล้วก็มาดูกันในครั้งต่อไปนะคะให้เด็กๆไปลองวาดผลไม้ดูนะคะ แล้วมาเจอกันครั้งต่อไปค่ะ 再见 บ๊ายบาย。